สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนคู่มือการติดตั้งท่อแทนสำหรับรถ TOYOTA REVO ที่โฉมต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับผม โดยท่อแทนของเราเนี่ยจะใส่ได้เฉพาะกับรถที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจนเท่านั้นนะครับสำหรับไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยยังใส่ไม่ได้เนื่องจากเราจะมีการติดขัดของท่ออยู่นะครับผม โดยปัญหาที่มีการสอบถามเข้ามามากมายนะครับว่าท่อแทนของเราทำไมถึงติดตั้งไม่ได้นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือตำแหน่งของท่อแอร์นะครับผม โดยขายึดเนี่ยตำแหน่งเดิมจะอยู่ในลักษณะทางนี้นะครับผม การแก้ปัญหาก็คือง่าย ๆเลยครับ ดัดขาท่อแอร์นะครับผมโดยจับขาสีดำเนี่ยดัดเข้ามาทางไฟหน้านะครับผมหรือโครงด้านหน้าทางนี้ โดยการดัดท่อแอร์เนี่ยจะไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผมเนื่องจากท่อแอร์เนี่ยจะมีการให้ตัวได้อยู่เล็กน้อยนะครับผมนี่นะฮะ ก็คือจะไม่มีผลต่อการใช้งานเมื่อท่านดัดท่อแอร์นะครับผมดัดมาเข้าเข้ามาในลักษณะนี้ท่านก็สามารถเอาท่อแทนของเราใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้การติดตั้งท่อแทนท่านก็จะเรียบร้อยครับ ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งขาเข้าเครื่องนะครับผมสามารถถอดของเดิมใส่ของเราเข้าไปท่านี้ก็จบการติดตั้งของท่อแทนอินเตอร์ FLEX แล้วครับผมโดยท่อแทนของเรามีให้เลือกถึง สาม สีก็คือสีน้ำเงิน สีอลูและสีดำนะครับผมสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าเพจสยามมอเตอร์สปอร์ตได้เลยครับขอบคุณครับ